พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของไทม์ไลน์การจ่ายค่าป่วยการอสมนะคะ ตอนนี้เราก็ยังเป็น 1,000 บาทอยู่นะคะ ไวๆนี้มีข่าวแว่วว่าจะได้ 1,500 บาทนะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ยังเป็นแค่ข่าวลือก่อนนะคะ จนกว่าว่าจะมีการประกาศมาให้ทราบนะคะ แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับอสม.ล่วงหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากการที่เราดูแลประชาชน ช่วยกันควบคุมกำกับในเรื่องของโควิด -19 นะคะ ทางประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ชื่นชมอสม.ของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับไทม์ไลน์การรับค่าป่วยการในปี 2563 นี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนแบบนี้นะคะ ก็คืออสม.จะต้องส่งรายงานประจำเดือนนะคะ ส่งรายงานประจำเดือนก็ได้แก่แบบรายงานอสม.1 แบบรายงานผลงานการดูแลประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็เล่มสมุดอสม.นะคะสำหรับของพวกป้าปอนะคะ แล้วก็เล่มรายงานลูกน้ำยุงลายนะคะ แล้วก็เอาไปยื่นให้รพ.สต.นะคะ พอรพ.สต.ได้ข้อมูลก็จะคีย์ข้อมูลแล้วก็ยืนยันผ่านระบบส่งให้สาธารณสุขอำเภอนะคะ ทางสาธารณสุขอำเภอเมืองตรวจสอบข้อมูล ก็จะส่งให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจรับนะคะ หลังจากนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ส่งให้สำนักงานบริการสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลอสม.นะคะ หลังจากนั้นสบส.หรือสำนักบริการสุขภาพก็จะส่งข้อมูลให้กับกรมบัญชีกลางนะคะ กรมบัญชีกลางก็จะได้คีย์ข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็จะโอนเงินเข้าธนาคารนะคะ ทางธนาคารก็จะ โอนเงินให้ตามรายชื่อของอสม.นะคะ จากนั้นธนาคารก็จะแจ้งรายชื่อแล้วก็แจ้งผลงานไปที่ กรมบัญชีกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระทบยอดกันแล้วอสม.ก็จะได้รับค่าป่วยการประมาณทุกวันที่ 15 ของเดือนนะคะ อาจจะมีบางเดือนที่ช้าก็ต้องมีคำชี้แจงมานะคะ ก็ที่ผ่านมาก็มีบางเดือนที่ล่าช้านะคะ งบประมาณยังไม่ออกหรือว่าสะดุดหรือว่า ไม่ทันการเขาก็แจ้งมาเป็นระยะนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 2 เดือนใช่ไหมคะที่อสม.ของเราได้รับช้า แต่ว่า เดือนนี้ก็ตรงแล้วนะคะ วันที่ 15 ก็ค่าป่วยการก็ออกตามปกติแล้วนะคะ ถ้ายังไงอสม.เราก็อย่าลืม ส่งผลงานนะคะ ถ้าเรามีผลงานเราก็จะได้รับเงินค่าป่วยการแน่ๆนะคะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมติดต่อเจ้าหน้าที่รพ.สต.นะคะ จะเป็นผู้ดูแลเบื้องต้นที่จะจัดการแก้ปัญหาให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ